เดี๋ยวพาไปดูผลงานดีๆของทีมบ้านเรานะคะ ทีมชาติไทยทีมไทยแลนด์นะคะที่ได้ลงแข่งขันนะคะสำหรับนักกีฬาแบดมินตันไปแข่งขันโยเน็กซ์เยอรมันนะคะ
ครับ
2024 เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour Super 300 นะคะ ไปแข่งขันถึงนู่นเลยค่ะ มูลไฮม์อันดารูประเทศเยอรมนีนะคะ แต่ว่าเขาจะแข่งกันรายการนี้จะแข่งช่วงดึกหมดเลยนะ
อืม
ใช่ก็เวลาเขาช้ากว่าเรา
3 4 5 ทุ่ม ใช่นะคะถ้าดูตามบ้านเราเนี่ยอย่างคืนนี้ก็เดี๋ยวจะมีการแข่งขันต่อ
นะครับ
แต่ว่าย้อนกลับไปดูผลงานของทีมจากบ้านเราก่อนนะคะ ซึ่งมีทั้งทีมคู่แล้วก็ประเภทเดี่ยวสำหรับนักกีฬาแบดมินตันนะคะ เมื่อวานนี้เป็นเกมในรอบ 2 คือ 16 คน 16 คู่นะคะ แข่งขันกันเป็นวันที่ 3 ก็มีนักกีฬาไทยเนี่ยแหละค่ะ ลงแข่งขันกัน 7 คน 7 คู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งผลปรากฏว่า นักกีฬาไทยคว้าชัยมาได้ 4 คู่นะคะ มาดูประเภทหญิงเดี่ยวกันก่อนค่ะ นี่รอยยิ้มพิมพ์ใจมาเลย เมรัชนกอินทนนท์นะคะ มือ 14 ของโลกแล้วก็มือ 3 ของรายการ ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ตบเอาชนะไอริสหวังมือ 46 ของโลกจากสหรัฐไปได้ 2-0 เกมค่ะ 21-18 และ 21-13 ก็เพิ่มสถิติเอาชนะไอริชหวังได้เป็นครั้งที่ 3 จากการเจอกันทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ โดยรอบก่อนรองชนะเลิศ เดี๋ยวน้องเมย์เนี่ยก็จะไปพบกับเหงียนทุยลิน มือ 23 ของโลกจากเวียดนามต่อไปนะคะ ทางด้านของอีกหนึ่งคนเมซ้ายสุพนิดาเกตทองมือ 17 ของโลกค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะคือต้องออกแรงเหนื่อยเลยแหละเล่นมา 3 เกม แต่ว่ามารอบนี้เอาชนะได้แบบสบายๆนะคะ เอาชนะเทเรซาสวาบิโความือ 78 ของโลกจากสาธารณรัฐเช็กไปได้ 2 เกมรวดค่ะ 21-9 และ 21-12 ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเดี๋ยวจะไปเจอกับคิมกาอึนมือ 13 ของโลก แล้วก็เป็นมือ 2 ของรายการจากเกาหลีใต้ต่อไปด้วย
ครับ
น่ากลัวไหมคิมกาอึน
ก็โอ้โหก็ถือว่ายังน่ากลัวอยู่นะครับ
อืม
นะคะเป็นแบบว่าเต็ง2ของรายการนะคะ โดยคู่นี้เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้ง แล้วก็เป็นนักตบสาวแดนโสมเนี่ยเอาชนะไปได้ 4 ครั้งเพราะฉะนั้นมาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้เมซ้ายจะเอาชนะเพิ่มสถิติให้ตัวเองได้หรือเปล่าค่ะ
อืม
ขณะที่อีกหนึ่งคนนะคะหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ค่ะมือ 16 ของโลกและมือ 4 ของรายการ คนนี้น่าเสียดายเพราะว่าต้องจอดป้ายในรอบนี้ ไปแพ้ให้กับมิเชลลีค่ะมือ 26 ของโลกจากแคนาดา 0-2 เกมค่ะ ด้วยคะแนน 19-21 และ 18-21 โหน่าเสียดายจริงๆ เพราะว่าคะแนนใกล้กันมากนะ
ครับจริงๆก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาน่าจะยังไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับน้องหมิวนะฮะ
ใช่
นะคะ ส่วนประเภทคู่ผสมกันบ้างค่ะ คู่ผสมนี่บาสปอป้อนะคะ ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างเก่งเลย ไม่ต้องออกแรงเหนื่อยเลยค่ะ หลังจากที่สตีนคูเพิร์สนะคะ แล้วก็แยนโคลินโวเกอร์มือ 51 ของโลกจากเยอรมันเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บ คือบาสกับปอป้อก็เล่นกันไปนะคะ แล้วก็ไปเจอว่าคู่แข่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บระหว่างเกม ก็เลยต้องถอนตัวในช่วงปลายเกมแรก ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคะแนนของไทยนำอยู่ค่ะที่ 19-14 ก็ทำให้บาสกับปอป้อเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ
อืม
เดี๋ยวไปรอพบกับโรบินแทปลิงและเซเลนาพีคมือ 17 ของโลกจากเนเธอร์แลนด์นะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้สถิติพบกันมา 9 ครั้ง เป็นคู่ของไทยเราบาสกับปอป้อเอาชนะไปได้ถึง 8 ครั้งนะคะ ก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงนักสำหรับคู่นี้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะ เอ็มสุภักจอมเกาะนะคะ ที่จับคู่กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานนะคะ คู่มือ 15 ของโลก และมือ 6 ของรายการ ก็ต้องจอดในป้ายรอบนี้ค่ะ หลังจากที่ไปแพ้นะคะ ฉางโกฉีและหลีซีเฉินคู่มือ 36 ของโลกจากไต้หวัน 0-2 เกม ด้วยคะแนน 18-21 และ 14-21 จอดป้ายรอบนี้นะคะ ขณะที่ประเภทชายคู่ค่ะ เอ็มสุภักจอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรน คู่มือ 8 ของรายการนะคะ และคู่มือ 33 ของโลก คู่นี้เค้นฟอร์มเก่งค่ะ เอาชนะโทมาจูเนียร์และคริสโตโปปอฟ คู่มือ 42 ของโลกจากฝรั่งเศสนะคะ เอาชนะไป 2-0 เกมค่ะ ด้วยคะแนน 21-19 และ 21-14 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ไปพบกับลีจูฮุยกับหยางโปซวน คู่มือ 16 ของโลกจากไต้หวันต่อไป ทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนด้วยนะสำหรับคู่นี้นะคะ
อืม
และเดี๋ยวปิดท้ายกันค่ะคุณผู้ชมด้วยกันกันตพลหวังเจริญนะคะ ประเภทชายเดี่ยวมือ 43 ของโลก คนนี้ต้านทานความแข็งแกร่งของหลินชุนยี่มือ 21 ของโลก และมือ 3 ของรายการจากไต้หวันไม่ไหวนะคะ คือต้านไม่ไหวจริงๆ แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย 1-2 เกมอ่ะ โอ้โห เล่นกัน 3 เกมแล้วแพ้เนาะ 15-21 ค่ะ 21-17 และ 3-21 นะคะ
ครับอ่ะก็ให้กำลังใจกันได้นะครับแบดมินตันไทยเราในรายการนี้นะ
ใช
ก็แข่งขันที่ยุโรปก็อย่างว่าแหละต้องนอนดึกหน่อยสำหรับคอขนไก่ทั้งหลาย
่ ใช
นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงทัวร์ยุโรปนะครับจากเยอรมันก็จะเข้าฝรั่งเศสจากฝรั่งเศสก็จะเป็นออลอิงแลนด์ที่อังกฤษเป็นรายการใหญ่นะครับ
่ ค่ะ นะ
ถือเป็นการ warm up กันก่อนนะสำหรับในรายการนี้
ใช่ค่ะ อ่ะ
ครับ
สู้ๆ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา